เออปุ่น ให้พี่เข้าไปด้วยไหม
ขอบคุณนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
ลูกฉันตายก็เพราะแกสองคนเป็นชู้กัน แปลกดีนะ ลูกฉันไปทำงานต่างจังหวัด เดือนหนึ่งกลับมาแค่ไม่กี่วัน แต่ทำเมียท้องได้ แถมพอจะพาไปฝากท้อง เมียก็เกิดแท้งขึ้นมาซะงั้น เหมือนเพิ่งนึกออกว่ากลัวคนจะสงสัยก็เลยแท้งดีกว่า
นี่เพื่อนพี่ตายไปทั้งคนนะมันไม่ช่วยพี่สำนึกได้เลยเหรอว่านั่นน่ะเมียเพื่อนนะ
พี่กลับก่อนนะคุณ
นี่จะอะไรอาวรณ์กันอยู่อีกเหรอถ้ารักมันมากอ่ะก็นอนกับมันที่นี่ไปเลยสิ ไหนๆอ่ะ ก็เล่นชู้กันจนผัวมันตรอมใจฆ่าตัวตายไปแล้วนี่
ลัดดา
พี่แกปล่อย ปล่อย พี่แก๊ปหยุดทำแบบนี้เหอะ ยังไงฝุ่นก็ไม่กลับไปอีกแล้ว
ไม่อะ ไม่อะปุ่น ไม่พี่รักปุ่นนะ
พี่แก๊ป
ปุ่นจะทิ้งพี่นะพี่รักปุ่นคนเดียวนะ
ไป ออกไป ออกไป
พี่อ้อยพี่ฉอดคะ หรือว่า หนูจะนอกใจพี่แก๊ป แล้วก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้พี่แก๊ปฆ่าตัวตายจริงๆ
ทั้งที่หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือ เหมือนคนละเลือนงงง อดทน อ้อนวอนขอให้ความรักนั้น สวยงามเหมือนก่อนดังนิทานก่อนนอน ที่หลอกว่ารักแท้ในละครคือเรื่องจริง